ทุกคนคะครูขออนุญาตให้เราดูสำนวน ในข้อที่2นิดหนึ่งครับ หลายคนทำข้อ1มาแล้วนะคะครูไม่ได้ทำครูขอตัวอย่างจากข้อ2ครับมา สำนวนไหนเราแปลไม่ได้เราไม่เคยใช้ไม่เคยเจอฟังครูค่ะให้เราทำความเข้าใจสำนวนนั้นโดย แปลตามรูปศัพท์ เช่นคำว่าช้างตายช้างเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ แน่นอนช้างตายต้องเป็นปัญหาเล็กหรือปัญหาใหญ่ ปัญหาใหญ่เรื่องใหญ่ สิ่งที่มันใหญ่ส่งผลมากใช่ไหมลูก ตัวเลือกไหน หมายถึงเรื่องราวที่มันใหญ่ที่มันรุนแรงส่งผลกระทบเยอะความผิดร้ายแรงเข้ารอบความผิดพลาดไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าผิดพลาดนั้นมันใหญ่หลวงหรือเปล่าการทำชั่วเอาออกไปก่อนการทำสิ่งนี้ไงเลวร้ายเลวร้ายอะลูกนะครับแปลว่าเลวไม่พอต้องมีร้ายเข้ามาอีกเอาเข้าไป1กับ4เห็นแล้วใช่ไหมครับตอนนี้1กับ4เข้ารอบช้างตายเราแปลตามรูปศัพท์แล้วค่อยมาเปรียบเทียบกับลักษณะของความหมายของพฤติกรรมของคนนะฮะหรือว่าชีวิตของคนเนี่ยนะครับช้างตายเรื่องราวใหญ่โตเปรียบเทียบกับคนที่ทำปัญหาใหญ่โตเรื่องราวที่แบบ ความผิดหรือว่าสิ่งที่มันส่งผลรุนแรงนะครับวงกว้าง ไม่1ก็4แต่เมื่อเรามาเจอคำว่าใบบัว ใบบัวมาปิด ใบบัว เล็กหรือใหญ่ เล็กครับลูกเอาใบบัวมาปิด คำว่าปิด มันต้องมีความหมายหมายถึงการชดเชยหรือการซ่อนเร้น ปิดไว้ปิดไว้เธอปิดไว้จะต้อง ไม่มีใครตอบผิดข้อนี้แน่นอนคำตอบคือตัวเลือกที่4ขอให้เรื่องสำนวนไทยทำคะแนนให้หนูได้ตามที่หนูตั้งใจไว้ เต็มร้อยจะเอาที่200ขอบคุณมากค่ะลูก เอาไปเผื่อวิชาอื่นเลยนะคะที่รักจ๋าที่จริงเขาแอบคุยเขาแอบกระซิบแอบบอกนิดนึงว่าคนที่มีความรู้เรื่องสำนวนเป็นคนที่มีความคิดเป็นคนใหญ่คนโตเนอะนะครับความคิดเกินกว่าวัยนะลูกนะเนี่ยเรามีความคิดเป็นผู้ใหญ่แล้ว นะครับและอย่างหนึ่งคืออาจจะมีแฟนแบบ อายุมากกว่าเรานิดนึงเนาะ80อย่างเงี้ยนะคะ